สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EddieShare Channel นะครับ วันนี้รองเท้า Asics นะครับ มาฝากเพื่อนๆกันก็เป็น Asics ที่ทำการ collab กับ Concept ก็ก่อนหน้านี้เนาะที่ผมเคยลงคลิปไปนะครับ เป็นงาน collab ระหว่าง Kyrie นะครับ Kyrie 7เนาะที่ทำการ collab Concept นะครับ ก็จะเห็นว่างานเขาเนี่ย จะแบบ มี story มาก่อนนะครับแล้วก็ ทำออกมาให้มันมีเรื่องราวเข้ากับรองเท้านะครับ ซึ่งคู่นี้ก็เหมือนกัน เอาซูชินะครับมาเกี่ยวข้องก็คือเนื้อปลาทูน่านั่นเอง ปลาทูน่านะครับ ที่คนญี่ปุ่นเขาเรียกว่ามากุโระนะครับ หรือมากุโร่เนาะแล้วแต่คนจะเรียกนะครับ ก็ เขาเนี่ย ได้มองชิ้นส่วนสำคัญของเนื้อปลาทูน่าที่มาทำซูชินะครับ มีอยู่ส่วนหนึ่งชื่อว่า Otoro Otoro เนี่ย จะเป็นส่วนไขมันด้านหน้านะครับของท้องปลาเนาะ ในส่วนเนี้ยในการทำซูชิราคาค่อนข้างแพงนะครับ ซึ่งจะมีเป็นไขมันนะครับ แทรกอยู่ในระหว่างเนื้อปลานะครับ ตามรูปนี้นะครับ เราจะเห็น3ส่วนนะครับ หลักๆที่เขามาใช้นะครับก็คือ อาคามิเนาะอาคามินี่คือส่วนกลางนะครับ ก็จะเป็นเนื้อปลาที่ถูกที่สุดที่เราจะได้กินกันนะครับ ส่วนต่อมานะครับคือโชทูโร่ โชทูโร่เนี่ยก็จะเป็นส่วนหน้าท้องเหมือนกัน แต่จะเป็นหน้าท้องส่วนกลางนะครับ แต่ส่วนสำคัญคือ Otoro นะครับ Otoro เนี่ยจะเป็นส่วนหน้าท้องด้านหน้านะครับ ซึ่งจะมีไขมันแทรกค่อนข้างมากเนี่ย นั่นแหละครับเขาได้เอา สีของตรงนั้นเนี่ยเอามาทำรองเท้าคู่นี้นะครับ โอเค เรามาดูกันเลยนะครับว่า มันจะเจ๋งขนาดไหนระหว่าง Asics กับ Concept นะครับในคู่นี้ โอเค มาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ ก็มาดูภายนอกกล่องกันก่อนเนาะ ด้านบนนะครับจะเขียนว่า Asics กับ Concept นะครับ คือกล่องรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบเปิดฝาด้านบนอย่างเดียวนะครับ จะไม่สามารถถอดฝามาได้เนาะก็คือเปิดฝามาแบบนี้นะครับ เห็นรองเท้าเนาะ ดูรองเท้ากันนะครับ ส่วนกระดาษนะครับ ก็เป็นกระดาษธรรมดานะครับ ไม่มีอะไรเนาะ ก็มีสติกเกอร์มาให้นะครับของ Concept นะครับ ก็มีสติกเกอร์ตัวนี้นะครับ Concept 1996 นะครับ International นะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับ เป็นสติกเกอร์สีขาวตัวหนังสือสีน้ำเงิน ก็เขียนว่า Concept นะครับ โอเคเนาะ อ่ะมาดูรองเท้ากันเลยนะครับ โอเค ผมจะ ลดแสงลงนิดนึง อันนี้คือข้างขวานะครับ เห็นไหมครับ โทนสีเขาจะเป็นสีเหมือนเนื้อปลาทูน่านะครับ ก็คือจะไม่ใช่สีชมพูนะครับ จะเป็นสีแดงเนาะ สีแดงอ่อนๆ แล้วก็ไล่ไปสีแดงเข้มอะไรอย่างเงี้ยครับ คือจะตัดกันไปตัดกันมานะครับ เนี่ยมันก็จะเหมือนกับ เป็นเนื้อปลาทูน่าแล้วก็แทรกด้วยไขมันนะครับ ไขมันก็จะออกโทนแบบสีขาวๆอ่อนๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็ลักษณะรองเท้านะครับ อันนี้ข้างขวาเนาะ ก็โทนสีเขานะครับ จะเป็นโทนสีแบบ สีเหมือนปลาทูน่านะครับ ก็คือมากุโระเนาะ เวลาเราไปกินกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นโทนสีนี้นะครับ ก็คือสีที่มันไม่ถูกแทรกด้วยไขมันเนาะ ก็จะเป็นส่วนที่ราคาถูกที่สุดนะครับ ตรงนี้ ซึ่ง Otoro นะครับ มันเป็นสีทูน่า สีทูน่าก็จริงแต่แทรกด้วยไขมันนะครับ ก็คือเป็นสีแบบนี้ สีแบบอ่อนๆนะครับ เป็นสีแบบแดงอ่อนๆนะครับ เนี่ยเขาก็จะแบบไล่โทนสีนะครับ ก็ รุ่นนี้นะครับ เป็นโมเดลของ Gel-Lyte III นะครับ ลักษณะจะเป็นลักษณะเหมือนเดิมเลยปกตินะครับ แต่จะมีการ ไล่โทนแล้วก็มีลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับ เสริมเข้าไปเนาะ เรามาดูกัน ใกล้ๆเนาะ โอเคจากด้านหน้าตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่ามันจะเป็นโทนเหมือนกับเป็น สีเงิน หรือออกฟ้าๆอ่อนๆนะครับ ตรงนี้มันคล้ายๆกับ หนังปลาทูน่านะครับ ตรงนี้เนาะ ส่วนต่อมานะครับ ดูตรงนี้ ตรงโลโก้ของ Asics เนี่ย มันจะซ้อนพื้นข้างล่างเห็นไหมครับ ก็จะเหมือนสีเหมือนของเมื่อกี้เนาะ เหมือนคล้ายๆสีหนังปลาทูน่านะครับ นะครับ วัสดุหลักๆนะครับเป็นหนัง ซึ่ง ในตัวที่เอามาทำตรงนี้ครับมันจะเป็นหนังแบบพรีเมียมนะครับ ของ ASICS เขาเลย ด้านหลังตรงนี้เขียนว่า Concept นะครับ อันนี้ข้างขวานะครับ โอเค เรามาดูด้านหน้ากัน ซึ่งถ้าใครยังไม่เคยมี รองเท้าของ ASICS นะครับ ลองดูคู่นี้กันครับพิเศษยังไง เชือกผูกรองเท้านะครับก็เป็นโทนสีออกแดงของปลาทูน่านะครับ แล้วก็ ตรงลิ้นรองเท้าเนี่ย เขาว่าเป็นลิ้นรองเท้าแยกนะครับ อันนี้คือ พิเศษของ ASICS ในรุ่นนี้นะครับ ถามว่ามันดียังไงมันดีคือเวลาคุณคลายเชือกรองเท้าเนี่ยและสวมใส่เนี่ยมันจะใส่ง่ายนะครับ ในการ ใช้ลิ้นรองเท้าแบบนี้นะลิ้นรองเท้าแบบแยกเนี่ยนะครับ เนาะก็เป็นเอกลักษณ์ของ ASICS ในรุ่นนี้นะครับ ส่วนฝั่งด้านในนะครับก็เป็นโทนสีเดียวกันเลย ส่วนด้านหลังนะครับก็เขียนว่า Asics Gel เนาะ ก็พื้นด้านล่างนะครับ เป็นโทน ก็แดงไล่แดงเข้มเนาะมาชมพูนะครับ ก็จะมีเขียนว่า ASICS นะครับ เดี๋ยวพื้นอินโซเราค่อยมาดูกันนะครับซึ่งมีความโดดเด่นพอสมควรเลย เรามาดูข้าง ขวากัน เรามาดูข้างซ้ายกันโทษทีเมื่อกี้เราดูข้างขวาเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เรามาดูข้างซ้ายกันเนาะ ข้างซ้ายก็มีลักษณะเดียวกันนะครับเหมือนกันเลย แต่แตกต่างกันตรงนี้ อันนี้คือชื่อรุ่นนะครับ เนาะ Gel-Lyte แล้วก็ T นะครับ T ตรงนี้เป็นขีดขีด3ขีดเนาะ เท่าที่ผมสังเกตนะครับก็คือ ASICS เนี่ย รุ่นนี้ มีงาน collab ค่อนข้างจะเยอะนะครับตอนนี้ก็ยังมีงานออกมาอีกนะครับ2รุ่นเนาะไม่ใช่2รุ่นนะครับเป็น2บริษัทที่ทำการ collab นะครับ ก็ ถ้าใครติดตาม ASICS นะครับก็จะรู้ดีเนาะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ดีนะครับของ ASICS เลย นะครับ ก็เหมือนกันนะครับในส่วนของ ลักษณะรองเท้านะครับ คือผมจับเนี่ยรู้สึกได้เลยนะครับว่ามันเป็นหนังแบบพรีเมียมจริงๆนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือ สายเชือกผูกรองเท้าเนี่ยเขาแถมมาให้นะครับเป็นเอ็กซ์ตร้าเนาะเป็นสีเขียวนะครับ ทำไมถึงเป็นสีเขียวนะ ทุกคนก็จะแบบเฮ้ยมันแปลกๆทำไมเนื้อปลาแล้วต้องมีสีเขียว เวลาเรากินซูชินะครับ เขาก็จะมีวาซาบิมาให้ใช่ไหมครับตัวนี้คือเป็นโทนสีวาซาบินะครับ ที่เขาติดมาให้เนาะ นะเห็นไหมคือความใส่ใจในรายละเอียดของเขานะครับในการดีไซน์นะครับ โอเค เรามาดูพื้นรองเท้าด้านในกันดีกว่า เรามาดูข้างซ้ายกันก่อนนะครับ ซึ่งสองข้างนะครับทำสีออกมาไม่เหมือนกันเนาะ ไม่ใช่สีสิลวดลายนะครับนะ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นลักษณะปลาทูน่านะครับว่ายอยู่ในน้ำเนาะ ในสไตล์ของญี่ปุ่น นะครับ สวยเลยทีเดียวนะครับ ในใบตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นใบซากุระหรือเปล่านะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ ลวดลายนะครับตรงนี้ คือผิวของ ตัวลวดลายเนี่ยนะครับมันจะมีความเงาอยู่นะครับเนี่ย เงาเหมือนคล้ายๆผิวปลาครับ เห็นไหมครับมันจะมีเงาเงาอยู่นะ นี่นะครับ คือ ทำไม Concept ถึงเป็นงานที่แบบ collab แล้วออกมาดีนะครับเขาใส่ใจในรายละเอียดจริงๆ โอเค อันนี้คือ ข้างซ้ายนะครับ เรามาดูข้างขวากัน ข้างขวานะครับ ก็จะเป็นลวดลายแบบคลื่นน้ำเนาะ แล้วก็มีโลโก้นะครับของ Asics กับ Concept อยู่ นะ ตัวนี้นะครับ ก็ เป็นโลโก้นะครับเป็นออกโทนสี แดงๆเนาะ นะครับเป็นแดงแบบแดงเลือดหมูเนาะ เห็นไหมครับเวลาโดนแสงมันจะแบบ มันจะเหมือนยังไงเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่ามันแบบ มันเงาเงาอ่ะ ในผิวของสีนะครับ คู่กันนะครับ กันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอ๋อโทษทีกลับด้านหน่อย จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ คือผมติดใจ ที่ซื้องาน collab ของ Concept เพราะว่าตั้งแต่ Kyrie 7นะครับ เห็นเขา ดีไซน์ออกมาค่อนข้างจะละเอียดนะครับก็เลย จัดคู่นี้มานะครับ ซึ่ง โดยลักษณะ ของรองเท้าทั่วไปนะครับเวลา collab แล้วเนาะเขาจะแบบ collab โดยแบบเปลี่ยนสีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เขียนอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับบางคู่อาจจะไม่ค่อยมี story เท่าไหร่แต่งาน Concept เนี่ยส่วนใหญ่จะมี story มาให้นะครับ แล้ว มันก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ที่ทุกท่านเห็นเนี่ยนะครับ ว่ามันดีมากเลยนะครับ ก็ ผมคิดว่ายังหาซื้อได้ มั้ง <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดู on feet กันนะครับว่าเป็นลักษณะแบบไหนเนาะ โอเคไปดูกันครับ เป็นยังไงครับสำหรับ on feet รองเท้าคู่นี้ ทูน่า <laughs> ปลาทูน่านะครับ ก็ ลองไปหากันดูนะครับ ถ้าใครชอบเนาะ แต่ผม ไม่รู้ราคา resale ตอนนี้ไปเท่าไหร่นะ อันนี้ผมได้จากเว็บ Concept โดยตรงนะครับ ก็คือ Concept เขาส่งลิงก์Early Access มาให้ผมเนาะเพื่อกดซื้อก่อนวันขายผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอยู่ดีก็ให้แบบ Early Access ว่าคุณเป็น VIP ผมก็งง เพราะผมเคยซื้อรองเท้าเขาแค่คู่เดียวนะครับ คือ Kyrie 7 เนาะ Kyrie 7 Concept นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดูลองไปดูคลิปเก่าได้นะครับ ผมลงมาอยู่ ถ้าใครอยากได้เนาะ ลองไป หากันดูครับ คือ บอกเลยว่า รุ่นนี้ ดีสวย แล้วใส่สบายจริงครับ ใส่ง่ายตรงที่เวลาคุณแกะเชือกผูกรองเท้าเนี่ย คือลิ้นมันเป็นอย่างเงี้ย คือมันแกะง่ายมากเลย ไม่จำเป็นแบบดึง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 อะไรเงี้ย เหมือนรุ่นอื่นเวลา คือรองเท้าปกติมันเป็นลิ้นตรงกลางเนาะ มันจะแบบยากหน่อย เพราะมันจะติดไอ้เชือกผูกรองเท้านี่แหละ แต่ไอ้รุ่นนี้มันแบบอย่างเงี้ยคลายออกมาอย่างเงี้ย แล้วแบบ ได้เลย มันง่ายนะครับ ส่วนไซส์นะครับ อันนี้ผมได้มาไซส์8.5เนาะ ก็ถ้าใคร ใส่แบบ กะฟิตพอดีเป๊ะๆเนี่ย คือก็ตรงไซส์นะครับ ส่วนใครที่ เหมือนกับ ชอบแบบมัดเชือกผูกรองเท้าแน่นๆเนี่ย ก็เผื่อครึ่งไซส์ครับ อันนี้แนะนำนะครับ ส่วน ใครที่ยังไม่เคยลอง Asics นะครับ ก็ลองไปลองดูนะครับ ในรุ่นนี้เนาะ ลองไปลองดูนะครับ อาจจะไม่ใช่เป็น งาน collab นะครับ อาจจะเป็นรุ่นเนี้ย รุ่นอะไรนะ ผมก็ลืม Gel-Lyte III นะครับ ลองไปลองดูนะครับ มันเป็นรองเท้าที่แบบใส่สบายจริง ผมก็เป็นคู่แรกจริงๆนะครับ เนี่ย แต่ก็ได้แค่ลอง on feet เนาะแต่มันรู้สึกว่าสบายนะครับ ก็รองเท้าทุกคู่เนี่ย ผมก็จะแค่ on feet จริงๆนะครับ ส่วนระยะยาวๆเนี่ย ผมก็ยังไม่เคยลองนะ อันนี้แค่แบบระยะสั้นๆนะ ถ้าใครนะครับมีคอมเมนต์นะครับ อยากให้ผมปรับปรุงอะไรนะครับ ก็แนะนำมาได้นะครับ ดนตรีมันดังไปเบาไปอะไรอย่างเงี้ย คือ คือแนะนำมาได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวผมโกรธเนาะผมอยากทำช่องให้มันแบบดีๆนะครับ เพื่อคนดูได้ดูกันแบบ มันดูแล้วมันดีนะครับ ไม่อยากแบบ ดูแล้วน่าเบื่ออะไรเงี้ย ก็แนะนำกันมาได้นะครับ ส่วนวันนี้ครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปจนจบคลิปนะครับ หรือใครไม่จบคลิปก็ขอบคุณมากครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ